เปิดตัวกล้อง Sony A7R Mark V รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่บอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่ปิดท้ายปีนะครับจากทาง Sony นะครับได้ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับนอกจากความที่เป็น resolution นะครับถึง 61 ล้านพิกเซลนะครับก็ยังยัดนะครับฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่บอกเลยนะครับว่าจัดเต็มมากๆทั้งวิดีโอ 8K นะครับ Stacking Focus นะครับระบบต่างๆนะครับระบบ Intelligence ระบบ AI ต่างๆที่เข้ามานี่บอกเลยครับว่าแจ่มมากๆ จะมี rate ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปชมกันครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับเรามาดูราคากันก่อนนะครับราคานะครับของเจ้าตัว Sony A7R Mark V ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 3,899 เหรียญครับถ้าแปลงเป็นเงินไทยนะครับในวันนี้นะครับอยู่ที่ 149,000 นะครับบาทประมาณนี้นะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมเชื่อนะครับว่าทาง Sony ไทยนะครับจะทำราคานะครับออกมาดีนะครับกว่าเมืองนอกอย่างแน่นอนนะครับต้องรอติดตามกันชมสำหรับสเปคนะครับของเจ้าตัว Sony A7R Mark V นะครับตัวนี้ครับจะเซนเซอร์นะครับ Full Frame นะครับ Exmor R นะครับ BSI CMOS นะครับส่วนตัวแล้วเท่าที่ผมได้อ่านนะครับก็เหมือนนะครับกับเซนเซอร์รุ่นเก่านะครับแต่มีการพัฒนานะครับระบบประมวลผลเป็น BIONZ XR นะครับที่มีถึง 2 ตัวนะครับพร้อมระบบประมวลผลนะครับระบบ AI ทำให้คุณภาพตัวนี้นะครับมันดีขึ้นมากๆนะครับเนื่องจากระบบประมวลผลนะครับของเจ้าตัว Sony A7R Mark V ตัวนี้มันเร็วขึ้นใช่ไหมครับทำให้ตัวนี้นะครับตัวไฟล์นะครับมันมีความดีขึ้นนะครับประมาณหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปครับว่าจะมีนะครับเจ้าตัว AI นะครับมาช่วยประมวลผลนะครับทั้งตัวเรื่องภาพนะครับให้มันดียิ่งขึ้นนะครับตัวระบบโฟกัสนะครับให้มันสามารถจับนะครับได้แม่นยำนะครับมากกว่าตัวเดิมนะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันนะครับในการจับระบบโฟกัสนะครับแบบใหม่ๆเข้ามาครับซึ่งตัวนี้นะครับระบบโฟกัสนะครับจะเป็นแบบ Face Detection นะครับจำนวน 693 จุดนะครับ base นะครับบนระบบ AI Real Time Tracking นะครับตัวนี้นะครับที่มัน tracking ได้นะครับก็จะมีระบบโฟกัสคนนะครับโฟกัสดวงตานะครับโฟกัสสัตว์นะครับโฟกัสนกนะครับแล้วก็โฟกัสแมลงครับบอกเลยนะครับว่าเป็นกล้องตัวแรกนะครับจากทาง Sony ที่มีระบบโฟกัสแมลง ซึ่งอันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่มันเจ๋งมากๆเลย มาพูดถึงด้านงานวิดีโอกันบ้างนะครับของเจ้าตัว Sony A7R Mark V นะครับวิดีโอตัวนี้นะครับสามารถถ่ายได้สูงสุดนะครับที่เจ้าตัว 8K นะครับ30 fps ครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น 10 บิต 422 อีกด้วยนะครับคุณภาพแบบจัดเต็มมากๆส่งเป็นวิดีโอนะครับในระดับนะครับที่เป็น 8K ส่วน 4K นะครับก็สามารถถ่ายสูงสุดนะครับได้ที่ 60 fps ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีการ crop ลงไปนะครับนอกจากนี้นะครับตัว Full HD นะครับยังสามารถถ่ายได้สูงสุดนะครับที่ 120 fps ครับแน่นอนนะครับว่าตัวนี้นะครับจะรองรับนะครับทางเจ้าตัว S-Log 3นะครับ S-Cinetone นะครับส่วนใครนะครับที่ต้องการเอาตัวนี้นะครับไปถ่ายนะครับวิดีโอแล้วก็ Export เป็น RAW นะครับตัวนี้นะครับสามารถถ่ายได้สูงสุดนะครับในลักษณะที่เป็น external recorder นะครับได้สูงสุดที่ 4K 16 บิตกันเลยทีเดียวครับมาพูดถึง EVF กันบ้างนะครับ EVF ของตัวนี้นะครับจะให้ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 9.44 ล้านจุดนะครับซึ่งถือว่านะครับเจ้าตัว Sony A7R ตัวนี้นะครับให้เจ้าตัว EVF นะครับที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มีความละเอียดนะครับค่อนข้างจะสูงครับนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมนะครับกับเจ้าตัว refresh rate นะครับที่ 120 fps ครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานครับสำหรับกล้อง High End นะครับในยุคนี้ แต่สิ่งที่มันสำคัญมากๆนะครับสำหรับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับก็คือด้านหน้าจอด้านหลังครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมนะครับกับขนาดหน้าจอ 3.2 นิ้วครับ สิ่งที่มันแตกต่างนะครับแล้วก็เป็นตัวแรกนะครับที่ทาง Sony ทำนะครับในลักษณะที่เป็นกล้อง Sony E-mount นะครับก็คือตัวนี้นะครับจะสามารถพับนะครับได้ทั้งหมด 4 ทางครับ ซึ่งอย่างตัวนี้ใช่ไหมครับเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark IV นะครับที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับเวลาคุณ flip หน้าจอใช่ไหมครับคุณก็จะได้เซลฟี่แบบนี้นะครับแบบนี้ การถ่ายแนวตั้งแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พับไปพับมานะครับแต่สิ่งนะครับที่เวลาคนถ่าย landscape นะครับเรารู้สึกนะครับว่ามันช้านะครับก็คือเรานะครับจะไม่สามารถนะครับเงยแบบตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับแต่เจ้าตัว Sony A7R Mark V นะครับตัวนี้นะครับด้วยความที่มันสามารถพับได้ 4 แกน ตัวนี้นะครับทำให้เรานะครับสามารถนะครับพับนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเจ๋งมากๆ นอกจากนี้นะครับหน้าจอด้านหลังขนาด 3.2 นิ้วนี้ ยังเป็นระบบสัมผัสนะครับพร้อมกับเมนูใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Sony ที่ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับกับกล้องรุ่นอื่นๆครับการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับของเจ้าตัว Sony A7R Mark V ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายต่อเนื่องนะครับได้สูงสุดนะครับที่ 10 ภาพต่อวินาทีนะครับด้วย AF นะครับแล้วก็ AE tracking ครับก็คือทุกภาพนะครับจะมีการวัดแสงใหม่ แล้วก็มีการ refocus ใหม่นั่นเอง แต่สิ่งที่มันพัฒนานะครับมายิ่งขึ้นนะครับกว่าเจ้าตัว A7R Mark IV นะครับหรือว่า A7 Mark IV นะครับก็คือตัวนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์เจ้าตัว IR นะครับที่จะทำให้นะครับเจ้าตัวเวลาที่เราใช้นะครับเจ้าตัว Auto White Balance นะครับมีความแม่นยำนะครับมากยิ่งขึ้นอย่างมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แบบเฮ้ยผมค่อนข้างจะดูนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะประทับใจกับสเปคนี้นะครับคือด้านการสั่นครับการสั่นนะครับของเจ้าตัว Sony A7R Mark V ตัวนี้นะครับทาง Sony นะครับเคลมนะครับว่าสามารถทำได้สูงสุดนะครับถึง 8 stop นะครับด้วยกันถือว่าเป็นการสั่นนะครับที่ดีที่สุดนะครับตั้งแต่ Sony เคยทำมา เพราะโดยปกติแล้วครับอย่างเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ตัวนี้นะครับหรือว่า A7C ที่เรากำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ โดยปกติแล้วนะครับจะได้สูงสุดที่ประมาณ 5 5.5 ประมาณนี้ครับแต่ตัวนี้นะครับทาง Sony นะครับเคลมนะครับว่าสามารถนะครับลด speed shutter นะครับได้ถึง 8 stop ซึ่ง 8 stop นะครับมันก็จะใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Canon นะครับที่เป็นตัวท็อปแต่ตรงนี้นะครับ Sony ก็บอกนะครับว่ามันใช้นะครับเจ้าตัวระบบ Gyro Data นะครับมาช่วยประมวลผลครับให้ระบบการสั่นนะครับมันดียิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ Sony ค่อนข้างจะ present มากๆครับคือ Pixel Shift นะครับแบบใหม่ครับ ปกติแล้วใช่ไหมครับเวลาที่เรานะครับเอาเจ้าตัวไฟล์ Pixel Shift นะครับไปรวมนะครับในโปรแกรม Imaging Edge นะครับถ้ามันมีการขยับของภาพนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าภาพนั้นนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่เจ้าตัว Pixel Shift ตัวนี้นะครับมันจะมีระบบแก้นะครับที่ถ้ามันมีอะไรขยับเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นเราถ่าย landscape อยู่แล้วมันมีรถขยับอ่ะอันนี้นะครับมันจะช่วยแก้นะครับให้รถมันไม่ขยับ แต่ส่วนตัวครับผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่าเฮ้ยถ้า อ่ะเราถ่าย landscape ที่เป็นมีต้นไม้เยอะๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ พวกใบไม้มันสั่นไหวมันจะช่วยไหมเดี๋ยวอันนี้นะครับเราต้องมารอ test กันครับสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้ Sony A7R Series นะครับน่าจะ happy ครับคือเราสามารถเลือกนะครับขนาดไฟล์ RAW ได้นะครับปกติแล้วเนาะเราจะสามารถเลือกขนาดไฟล์ RAW ที่เป็น uncompressed ได้นะครับ lossless ได้นะครับแล้วก็ compressed ได้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้นะครับมันจะมีให้เลือกนะครับว่าเฮ้ยคุณอยากได้กี่พิกเซลคุณอยากได้ 61 ล้านใช่ไหมคุณอยากได้ 26 ล้าน หรือว่าคุณอยากได้ 15 ล้านนะครับตรงนี้นะครับคุณสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับตามความเหมาะสมกับงานนะครับที่คุณใช้ด้านการนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว CFexpress นะครับที่เป็น Type A คู่กับ SD นะครับในช่องเดียวกันเลย ก็จะมีช่องใส่การ์ดนะครับทั้งหมด 2 ช่องนั่นเองครับรวมๆแล้วนะครับเจ้าตัวกล้อง Sony A7R Mark V ตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วถือว่าเป็นกล้องนะครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ข้ามขีดจำกัดนะครับของคำว่า R นะครับไปสมควร เพราะตัวนี้นะครับมันใส่เทคโนโลยีนะครับที่มันเจ๋งมากๆเลยนะครับพวก AI Technology นะครับที่มันจะเรียนรู้การทำงานของเรา แล้วก็มีโหมดโฟกัสโหมดใหม่ๆนะครับที่เข้ามานะครับบนเจ้าตัว Sony A7R Mark V ตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างจะเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเรากลับไปนะครับกับเจ้าตัว Sony A7R Mark IV นะครับต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะการที่มันขึ้นมา 61 ล้านในครั้งแรกใช่ไหมครับผมค่อนข้างจะไม่ประทับใจหลาย ๆ อย่างนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวไฟล์ที่ด้วยความที่มันใช้ base sensor ตัวเดิมนะครับซึ่งโดยที่มันใช้ base sensor ตัวเดิมจากตัว 42 ล้านใช่ไหมครับแล้วก็ขยายมาเป็น 61 ล้าน ด้วยเทคโนโลยีตัวเดิมครับทำให้ตัว noise อะไรพวกนี้นะครับรวมถึง dynamic range นะครับมันค่อนข้างจะแย่นะครับกว่าตัวเดิมครับ ซึ่งอันนี้นะครับด้วยความที่มันใส่เจ้าตัวเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามานะครับผมคิดว่าตัวนี้นะครับมันจะดีขึ้นมากๆ ซึ่งอันนี้ครับเดี๋ยวต้องรอพิสูจน์กันอีกทีนึงนะครับเวลาที่ผมนะครับได้จับกล้องนะครับเจ้าตัว Sony A7R Mark V นั่นเองครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเจ้าตัวกล้อง Sony A7R Mark V นะครับยังมีเทคโนโลยีบางอย่างนะครับที่ดีนะครับกว่าเจ้าตัว Sony A1 นะครับพวกระบบโฟกัสอัลกอริทึมใหม่ๆนะครับผมคิดว่าทาง Sony นะครับควรจะอัปเกรดนะครับบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่น พวกถ่ายแมลงนะครับเข้าไปนะครับบนอย่างกล้องเจ้าตัว Sony A1 นะครับในอนาคตครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แนะนำ Sony นะครับให้ทำแต่ผมคิดว่าทาง Sony ก็น่าจะทำอยู่แล้วนะครับทั้งหมดนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลนะครับของเจ้าตัวกล้อง Sony A7R Mark V ครับที่ผมรวบรวมนะครับแล้วก็สรุปนะครับมาให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของผมด้วยเนาะส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ